แม่ค้าขายอะไรบ้างครับ
ไม่บอกได้ไปเลยค่ะ
ได้เสื้อผ้าไปแล้ว ไปดูร้านอื่นแล้วตุ๊กตาไม่สวย วันนี้จะมาเอาตุ๊กตา จะมาเอาของเล่น ไปให้ลูก ลูกชื่อไอเดีย
อะ
ลูกชื่อไอเดีย ตุ๊กตากี่บาท
100 บาท
ตุ๊กตา 100 บาท อุ้ยแพงจังเลยอ่ะ อันนี้ล่ะกี่บาท อันนี้กี่บาท
1 บาท
อันนี้ 1 บาทเหรอ ใช่ไหม โอ้ ถูกจัง อันนี้ล่ะ
อันนี้ 10 บาท
นี่ 10 บาท เอา 1 บาทนี้ได้ไหม โอเคนะ เดี๋ยวหาตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวหาตังค์ก่อน เดี๋ยวหาตังค์ก่อน 1 บาทใช่ไหม
ต้องทอนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทอนด้วย
โอ้ ไม่มีตังค์เลยอ่ะ มีเจอแล้วตังค์ ใส่ถุงให้ด้วย มีถุงไหมแม่ค้า
มีถุงอยู่ค่ะ
มีถุงอยู่ค่ะ
แต่ว่าทำไมมีของเยอะจัง เว้ยเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ค้า โอ้ยโอ้ยแม่ค้า อะไรนะคะ
ถุงใหญ่นะคะ
โอ้ ถุงใหญ่ไม่เป็นไรจ้า โอ้โห เขาจะได้บอกว่าซื้อของอะไรมาเยอะแยะไง
ซื้อของอะไร จะเอาไหนคะ
นี่จ้า ตุ๊กตาไก่จะไปให้ลูกวันเกิดลูกวันที่ 19 นี้ ลูกชื่อไอเดีย โอเค กี่บาทนะครับ
10 บาท อ่ะ 1 บาท
โอเค อ่ะ 1 บาท
ทอน
ทอนด้วยเหรอ มันดีจัง เอา ไม่ต้องทอน ไม่ต้องทอน ไม่ต้องทอนนะ โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ อือหือ ดีจัง
ถ้าเปิดร้านใหม่ก็เปิดร้านใหม่นะคะ
จ้า โอเคค่ะ แค่นี้นะ